สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีจานสไลด์ครับผมลูกใส ตาวัดดวงตาตื้นเหมือนคือลูกเหมือนเท่ากับวัดดวงเลยครับเนี่ย นะครับ นี่ลูกข้างซ้ายเป็นลูกวัดดวงข้างขวาเป็นลูกงานนะครับอ่าดู เห็นไหมครับ ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับเหมือนกันเลยเห็นไหม ตาวัดดวงครับผม นะครับ นะครับ ตานี่ครับลูกงานฝั่งขวานะ เห็นไหมครับตาวัดดวง อ่า ตาตื้นเหมือนวัดดวงเลยครับตาสวยพูดง่ายๆตัวนี้เป็นลูกใส เล่นได้ทั้งสี่ซอง และหน้าลายครับผมเดี๋ยวผมจะลองหน้าลายให้ดูหน้าลายก็นี่ครับมีคลิปก่อนๆอยู่แล้วก็เลื่อนเข้าไปดู นะครับสมมุติเราจะฟันหกเราก็เลื่อนเข้าแค่นี้ครับ นะครับเป็นตองหก อ่าสมมุติเราจะเอาเอาเอียวอ่ะ สมมุติเราจะเอาเอียวแล้วก็นี่ครับ แค่นี้อืม แค่นี้ครับฟันเป็นเอี่ยวฟันเอี่ยว เห็นไหมครับ อ่ะสมมุติเราจะเล่นหน้าลายอ่ะ ปึ๊บ สมมติมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย คือขึ้นสี่เนี่ยเราจะฟันได้รอบเลยอ่ะตัวนี้ผมฟันห้า มาตัวนี้ปุ๊บ ผมฟันสี่ ปุ๊บตัวนี้ผมยืนสามอ่ะ เห็นไหมครับ สามสี่ห้า อ่ะเดี๋ยวผมเขย่าวัดดวงไปปุ๊บ พอเขย่าวัดดวงมาแบบนี้ปุ๊บผมฟันได้อีกครับ อ่าตัวนี้ผมฟันสี่ ฟันสี่ครับ ตัวนี้เราจะฟันตัวไหนก็ได้ ผมจะเอาเป็น อ่าเอาตัวนี้ผมฟันหกแล้วกัน ให้ขึ้นสูงเลย ครับหกสี่สี่ครับผม เห็นไหมครับ นะครับสมมติผมจะเอา สมมติผมจะเอา หก สองตัวนี้ตัวนี้ฟันสี่ครับผม หกสี่สองครับผมอ่า เห็นไหมครับ อ่าพอขึ้นอย่างนี้เราก็ฟันได้อีกคือจะฟันฟันได้เรื่อยๆเลยครับผมอ่า พอขึ้นอย่างนี้ผมก็ฟันสี่ ฟันสี่ นะครับเอา C C C เอียวก็ได้อ่ะ นะครับ C C เอียวนะครับ เห็นไหมครับ หน้าลายได้วัดดวงได้ก็แล้วแต่ครับผมเล่นได้หมด อ่านะครับพอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ฟันได้อีกอ่า ตัวนี้ผมเอาสี่ ตัวนี้ผมเอาหก ตัวนี้ผมเอาเอี่ยวเป็นสิบเอ็ดไฮโลครับผม เห็นไหมครับ หกสี่เอี่ยว พอขึ้นหกสี่เอี่ยวปุ๊บเราก็ฟันได้อีกอ่าเดี๋ยวผมจะฟันให้ดูอย่างละเอียดเลยครับ พอขึ้นหกสี่เอี่ยวอย่างนี้ปุ๊บเราฟันได้อีกครับ อ่าตัวนี้ผมฟันสี่ สี่ อ่าสี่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 เอี่ยวครับเหมือนเดิมผมฟันสี่สี่เอี่ยวอีก เห็นไหมครับ นะครับพอเข้าใจไหมครับผมพอขึ้นขั้วปุ๊บเราก็ฟันได้ พออย่างนี้ปุ๊บเราฟันได้คือฟันได้หมดจะจะเล่นสี่สองเอี่ยวก็ได้ ปุ๊บสี่สองเอี่ยวสมมติเราจะฟัน ตองเอาตองตองห้าครับผมเนี่ย สมมติเราจะฟันตองห้านะครับ เห็นไหมครับ ฟันตองห้า เอาฟันตองเอี่ยวก็ได้ครับผมสี่สองเอี่ยว ฟันตองเอี่ยวก็ได้ ปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ได้หมดหน้าลายอะไรได้หมดนี่ครับ รูตาครับผม เนี่ย เนี่ยครับ ตาวัดดวง ฝั่งขวาคือลูกวัดวัดดวงนะครับ ฝั่งเอ้ยฝั่งขวาคือลูกวัดดวงฝั่งขวาคือลูกงานพูดผิดฝั่งซ้ายคือลูกวัดดวงนะครับ นะครับ ตาสวยครับผม ที่สำคัญครับ ไม่ติดเหล็กครับผม นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับเอาลงใกล้ๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่มานะครับ นะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ ไม่ติดเหล็กนะครับ เนี่ย ไม่ติดเหล็กนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะ นะครับ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมครับ ครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาตาสวยๆตาวัดดวงแบบนี้ครับเสียงเพราะๆนะครับ เขย่าวัดดวงก็ได้ครับผมเขย่าเป็นวัดดวงไปเลย นะครับ นะครับใครอยากได้ก็สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวให้ดูแล้วครับผมใครอยากได้ก็ติดต่อที่เบอร์ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับขอบคุณครับ